สวัสดีนักเรียนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับอ่าสำหรับวันนี้ teacher ได้ทำจะทำคลิปวิดีโอการสอนนะครับ เพื่อให้มันเผื่อจะได้เรียนทันกับเพื่อนนะครับอ่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย teacher จะพาเป็นขึ้นเรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องเอ่อเป็นบทที่สองแล้วนะครับ เป็นบทที่ สอง เปิดไปที่หน้าที่ สามสิบหก นะครับ บทที่ สอง นี้จะมีอยู่ในที่หน้า สามสิบหก หัวข้อครับ ตรงสีม่วงตรงบริเวณด้านบนเนี้ยแต่อันนี้ teacher ตัดมามันเลยไม่มีนะครับ ตามยังเขียนว่า it's mine it's mine คำนี้ครับ ตรงข้างบนเนี่ย มันจะแปลว่า มันคือของฉันนะ มันจะแปลว่ามันคือของฉัน ฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับบทในเกี่ยวกับบทเนื้อหานี้เนี่ย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำพูดเกี่ยวกับสิ่งของและเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับคำแสดงความเป็นเจ้าของอะไรต่างๆ นานาทำนองนี้เนาะ เราจะได้เรียนเนื้อหาที่มันจะขั้นยากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เราต้องค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปอ่ะก่อนอื่น เดี๋ยว teacher จะพาดูจากประโยคบทสนทนาเหล่านี้ก่อนนะครับ ในรูปเนี่ยในบทที่สองเนี่ยจากในรูปภาพเนี่ยจะมีตัวละครก็มีทอม มีแอน มีลิซ่าเนาะหลักๆ สาม คนนี้เหมือนเดิมจากที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้อ่ะเรามาดูกันก่อนครับ ตรงที่ทอมพูดประโยคแรกเขาพูดคำว่า it's my cat it's my cat คำนี้จะแปลว่าคำนี้จะแปลว่า มันคือแมวของฉันอ่าจากรูปภาพนี้คือเขาจะพูดเกี่ยวกับอะไรครับ แมวตัวนี้ใช่ไหม ต่อมาครับ ในรูปที่สองเนี่ย ลงมาข้างล่างบุคคลที่ สอง ตรงนี้ครับ คนที่ชื่อแอนเนาะ แอนเขาบอกว่าอะไรครับคราวนี้เขาถืออะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้เขาบอกว่า it's my pencil it's my pencil ก็จะแปลว่าอะไรครับ มันคือดินสอของฉัน อ้าว teacher เลยเอาคำแปลขึ้นครับขออภัย อ่า นี่คือมันคือแมวของฉันเนาะต่อมาคือ มันคือดินสอของฉัน ต่อมา อันที่ สาม ครับ เอาขึ้นมาตรงนี้ก็คือ บอกชัดเจนเนาะ it's my rabbit it's my rabbit จะแปลว่าอะไรครับ มันคือกระต่ายของฉัน กระต่ายอยู่ตรงข้างล่างนี้เนาะ ต่อมา อันต่อมาครับ แมวจินเจอร์ ไอ้เต้าตัวจินเจอร์ตัวสีเหลืองนี้เขาพูดว่า it's my ribbon it's my ribbon เห็นไหมมันจะมีอะไรครับ เป็นริบบิ้นสีฟ้าเนาะ มันคือริบบิ้นของฉัน อ่า ฉะนั้นข้อนี้พวกเกี่ยวกับคำพวกนี้ก็คือจะบอกว่าสิ่งของชิ้นเนี้ยมันคือของฉันใช่ไหมครับ จะมีคำว่า my หลักๆแล้วจะมีคำว่า my เนาะ my คำนี้แปลว่าของฉันนะครับ เห็นไหมมีทุกอันเลย my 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 และ my เนาะ แปลว่าของฉัน อ่ะ เราไปดูอันหน้าต่อไปครับ เปิดไปหน้าที่ สามสิบเจ็ดอ่ามันจะเป็นเนื้อหาย่อยนะครับ เป็นเนื้อหาย่อย ที่ หก เนาะมันเขียนว่าอะไรครับ เนื้อหาย่อยที่ หก lesson six เนื้อหาย่อยที่ หก That is her car บทนี้มันพูดอะไรครับ That is her car ประโยคนี้ตัวสีส้มๆ ตรงนี้ครับในหน้าที่ สามสิบเจ็ด ตรงนี้เขาเขียนไว้ว่า นั่นคืออะไรครับ นั่นคือรถของเธอนะ อันนี้มันเป็นคำศัพท์ฉะนั้นมันก็จะคงเกี่ยวข้องกับอะไรครับคำแสดงความเป็นเจ้าของนะ her คำนี้ครับคำนี้คำว่า her เนี่ยแปลว่าของเธอ car แปลว่ารถยนต์นะครับ that คำนี้จะแปลว่านั่นนะ สิ่งนั้นที่อยู่ไกลออกไปที่มือเราเอื้อมไม่ถึงครับมันจะใช้คำนี้นะอ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อนครับ มันจะมีเป็นก้อนเมฆคำศัพท์ต่างๆ เต็มไปหมดเลยในตรงด้านล่างของหน้าที่ สามสิบเจ็ด เนาะ มันจะมีเต็มไปหมดเลย teacher เอาจากรูปภาพมาครับ เอามาแล้วมันเป็นรูปคำพวกนี้ตามสีเนาะอ้าวมาดูครับ teacher พาดูคำศัพท์แปลไปทีละคำ จากรูปภาพเนี่ยด้านล่างจะมีแมว แมวเจ้าแซมมันพูดว่าอะไรครับทำนองว่าให้เราวงหาคำศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของใช่ไหม แต่ละบุคคลเนี่ยเขาจะใช้คำศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของต่างกันนะในภาษาอังกฤษ เราจะไม่ได้บอกว่าของฉันของคุณเหมือนกับคำว่าภาษาไทย มันจะแยกกันชัดเจนนะครับ จากรูปภาพจากรูปภาพคำศัพท์เรามาดูตรงที่คำแรกก่อน เขาบอกว่ามันมีคำแรกครับ ตรงสีฟ้าตรงนี้ที่จะพาดูจากซ้ายไปขวานะ his คราวนี้อ่านว่า his อ่าออกเสียงตามที่เจอพร้อมกันครับ his his เนี่ยจะแปลว่าของเขานะครับ his แปลว่าของเขาของเขานี่ในที่นี้หมายความว่าอย่างไรของเขา เขาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่งอกมาจากบนสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นพวกวัวพวกกระบืออะไรทำนองนี้นะครับ เขาในที่นี้หมายถึงบุคคลที่อะไรครับที่เป็นผู้ชายที่คนเดียวนะผู้ชายคนนั้นเนี่ยทำนองนี้ครับ ต่อมาคำต่อมา อ่านตาม teacher ครับ ตรงนี้ he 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 คำนี้จะแปลว่า เขานะครับ แปลว่าเขา แปลว่าเขาคนนั้น ก็คือผู้ชายคนนั้นครับ ที่มีบุคคลเดียว ผู้ชายคนนั้นคนเดียวนะครับ ต่อมา ตัวอันนี้โดดๆเลย I คุ้นๆอยู่แล้ว I นี่แปลว่าฉันนะครับ เรากล่าวถึงตัวฉันเองนะ เมื่อไหร่ที่เรากล่าวถึงตัวฉันเองเขาจะใช้คำว่า I ในภาษาอังกฤษนะครับปึ๊บ อ่ะ ฉัน ต่อมา เรามาดูต่อครับคำต่อมาตรงนี้ ออกเสียงว่า they ออกเสียงตาม teacher ครับ they they คำนี้จะแปลว่า พวกเขานะครับ แปลว่าพวกเขา ต่อมาครับเรามาดูฝั่งนี้ต่อคำนี้ครับ my จำได้ไหมครับ my teacher เพิ่งพูดไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม นาทีที่แล้ว my ครับคำนี้จะแปลว่า ของฉันนะครับ แปลว่าของฉัน ต่อมามาดูต่อคำถัดมาครับทางขวา you ออกเสียงตามชื่อครับ you you จะแปลว่า คุณ คุณนี่คือบุคคลที่เรากำลังพูดถึงด้วยนะครับ หรือกล่าวถึงพวกคุณที่เรากำลังกล่าวถึงด้วยนะ จะใช้คำนี้ครับ you นะ ต่อมาครับมาดูตรงนี้ it ออกเสียงตาม teacher ครับ it หรือ it นั่นแหละที่เราเรียกว่า it it เนี่ยจะแปลว่ามัน มันในที่นี้เนี่ยก็คืออะไรครับ หมายถึงสัตว์ หรือหมายถึงสิ่งของ หรือหมายถึงสิ่งที่อะไรครับ ที่ไม่ได้เป็นตัวบุคคลน่ะ เรากำลังกล่าวถึงชิ้นนี้ชิ้นเดียวอย่างเช่นโต๊ะตัวเดียวใช้คำว่า it ได้ แมวตัวเดียวตัวนั้นใช้คำว่า it ได้ เมื่อเรากล่าวถึงแบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงมากนักนะ จะใช้คำว่าอะไรครับ it ได้นะครับ ต่อมาคำต่อมาครับ ออกเสียงตาม teacher เลย she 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 จะแปลว่า เธอหรือหล่อนนะครับ ก็คือผู้หญิงคนที่เรากำลังกล่าวถึงที่เราไม่ได้อะไรครับ กล่าวถึงคนนั้นอ่ะ บุคคลที่สามใช่ไหมเราไม่ได้กล่าวถึงคนที่อะไรครับ เรากำลังคุยด้วยเนาะคนคนอื่นทำนองนี้ครับ เธอที่เป็นคนอื่นนะ ใช้กับผู้หญิงเท่านั้นนะครับ ผู้หญิงคนเดียวจะใช้คำว่า she ตรงนี้นะ she ต่อมาครับมาดูคำนี้ต่อ ออกเสียงตาม teacher เลย her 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 จะแปลว่าของเธอนะครับ แปลว่าของเธอนะ อ่ามาดูข้างล่างต่อครับ เรามาต่อที่ข้างล่างคำนี้ครับ ออกเสียงตาม teacher เลยครับ this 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 เนี่ยจะแปลว่านี่นะครับ นี่สิ่งนี้ที่มือเราเอื้อมถึงครับอย่างเช่น เรากำลังนั่งอยู่ เรากำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ เราใช้อุปกรณ์อะไรสักอย่างอยู่ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์อ่ามือเราเอื้อมถึง เราจะใช้เราจะกล่าวถึงสิ่งนี้ก็คือนี่คืออย่างเงี้ยครับ นี่คือโทรศัพท์ของฉัน นี่คือแท็บเล็ตของฉันอย่างเงี้ยครับเนาะสิ่งนี้เนาะแปลว่าสิ่งนี้ที่เรามือเราเอื้อมถึงนะครับแล้วเขาจะใช้คำนี้ แต่ถ้าสมมติเราแยกมา มาดูย้อนมาดูข้างบน that นะ that ที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับจะแปลว่าสิ่งนั้นหรือนั่นนะครับ ที่อยู่ไกลออกไปเนาะไม่ได้อยู่กับตัวเรานะครับ ต่อมาเรามาดูต่อคำนี้คุ้นๆไหม F I V E ออกเสียงตาม teacher เลยครับ five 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 จะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเลขห้าเนาะก็แปลว่าห้านั่นแหละ ไม่รู้จะเกี่ยวเกี่ยวอะไรกับพวกนี้ ต่อมาเรามาดูคำต่อมาครับ ออกเสียงตาม teacher ครับ your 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 จะแปลว่าของคุณนะ อย่างเช่นเราเคยได้ยินไหมครับ เวลามีใครมาถามเรา what is your name what is your name จะแปลว่าอะไรนะ ประโยคนี้ คุ้นๆไหม คุณชื่ออะไรนะครับ คุณชื่ออะไรเนาะคำว่า your ก็จะแปลว่าของคุณชื่อของคุณคืออะไรนะอ่ะต่อมาคำสุดท้ายของคำนี้ก็คือคำว่า their ออกเสียงตาม teacher เลยครับ their Their จะแปลว่าของพวกเขา นะครับ ของพวกเขา อ่า อ่า มาดูซิ teacher ใส่คำแปลครบทุกอันแล้ว จะมีอันไหนบ้างครับที่มันจะแปลว่า คำที่บ่งบอกความเป็นเจ้าของได้ ก็คือคำพวกที่มันมีคำว่าของใช่ไหมอย่างเช่นคำแรกก็คือคำว่าอะไรนะจำได้ไหม อ่านว่าอะไรครับตรงนี้ his เนาะ อ้าว ให้กากบาททับไปเลยครับ กากบาททับเข้าไปเลย his อ่ะ กากบาททับไปเลย ต่อมาคำต่อมาเราจะพอเห็นคำไหนได้อีกครับ มองมาทางขวาต่อมา คำไหนอีก มีคำว่าฉันด้วยของฉันด้วย my เนาะ มีคำว่าอะไรอีก มีคำว่า her ที่แปลว่าของเธอเนาะ อ้าวใส่เข้ามาครับ her ใส่เข้ามา her และคำว่า my เนาะ อ่าวงมา สาม อันละ ต่อมามันมีอะไรคำว่าอะไรอีก เราพอจะเห็นได้อีก มีคำว่า your เนาะ your ปึ๊บ วงกากบาททับไว้ครับ กากบาททับไว้ ต่อมา ก็จะมีคำว่า their ด้วย their ปึ้ง โอเค อ่ะ พาไปดูอันต่อไปเลยครับ ในหน้าที่ สามสิบแปด เนี่ย ที่จะพาดูเป็นตัวอย่างก่อนว่า มันเป็นเนื้อหานี้มันจะยากนิดนึงนะครับ มันจะมีความต่างของมัน มันเขียนมันใช้เหมือนกัน แต่มันต่างกัน สิ่งนี้ที่จะกล่าวถึงคือ apostrophe s นะครับ อ่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะพาไปไปทฤษฎีหลักๆ เรามาดูตรงประโยคสนทนาเหล่านี้ก่อนนะครับ ในรูปภาพเนี่ย ในหน้าที่ สามสิบแปด มันจะมีรูปภาพตรงส่วนด้านบนจะมี สอง รูปตรงนี้ก่อน เรามาดูที่ สอง รูปตรงนี้ก่อนครับ ในหน้าที่ สามสิบแปด มาดูตรงนี้ จากรูปภาพที่ หนึ่ง จะมีรูปผู้หญิงบุคคลหนึ่ง เราจะไม่รู้เลยว่าคนนี้เป็นใครนะ ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็มีรถคันสีแดงอยู่ด้านหลังของเธอครับนะ เรามาดูนะครับแมวสองตัวเนี้ย มันมาแอบดูนะในพุ่มไม้ในพุ่มหญ้าตรงนี้ แล้วก็คุยอะไรสักอย่างเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้เขามันจะเมาส์ว่าอะไรบ้างเรามาดูกัน แมวชื่อว่าจินเจอเขาได้กล่าวขึ้นมาว่า who is she who is she เนาะ who is she จะแปลว่า เธอคือใครอะประมาณนี้เนาะประมาณถามว่าเอ้าแล้วเธอคนนั้นน่ะคือใครเนาะเอาคำแปลขึ้นมา เธอคนนั้นคือใคร ต่อมา ด้านล่างครับ เจ้าแซม แมวตัวสีส้มมาเลยกล่าวพูดต่อว่าอะไรนะ She is Jack's teacher อ่า she is Jack's teacher สังเกตไหมครับ มีคำว่า teacher มาด้วย แปลว่าคุณครูแน่นอน เราหลายคนรู้จักดี teacher แปลว่าคุณครู Jack นี่ก็คือชื่อของคน she is เนาะ ตรงนี้คือ she แล้วก็แยกมาคือ is ตรงนี้เนี่ยก็คืออะไรครับ เธอคือ ครูของแจ็คเนาะ แล้วประโยคด้านล่างของข้างล่างเขาเขียนเขียนมาว่า that is her car นั่นคือรถของหล่อน นั่นคือรถของเธอใช่ไหม อ่ะคำแปลขึ้นมา เธอเป็นครูของแจ็คและอะไรครับ นั่นคือรถของเธอเนาะ ต่อมาเรามาดูต่อครับ สังเกตที่ตรงตรงนี้ให้ดีๆครับ มันจะมีพวกตัว S ตรงนี้ S มีขีดอะไรสักอย่างข้างบน แล้วก็มีตัว S มีขีดอะไรสักอย่างแล้วมีตัว S เนี่ย มีตั้งสามอันละเนี่ยแหละ เราจะเรียนเกี่ยวกับพวกนี้ครับ ต่อมาเรามาดูตรงรูปที่สองต่อครับ เป็นรูปผู้ชายคนหนึ่ง ขี่เครื่องบินผ่านไปครับ บินต่ำมากเลย แล้วก็มีอะไรครับ แมวสองตัว คุยกันไว้ครับว่า he is Jack's father. He is Jack's father จะแปลว่าอะไรครับ เขาคือพ่อของแจ็คอ่า สังเกตไหม มีคำว่า father มาด้วย father แปลว่าคุณพ่อนะ แล้วก็มีชื่อของคนที่ชื่อว่าแจ็คด้วย เราไม่รู้หรอกว่าแจ็คคนนี้มันคือคนไหนนะ แล้วก็แต่มันก็มีคำว่าอะไรครับ มีตัว apostrophe s มาด้วย นี่แหละ เรื่องนี้แหละ มันตัวบอกว่าอะไรครับ ถ้ามุดเมื่อไหร่มีชื่อคน แล้วก็มี apostrophe s ตรงนี้ แล้วก็มีด้วยคำนามต่อท้ายอย่างนี้เนี่ย จะหมายถึงอะไรครับ ของสิ่งนี้เนี่ย ก็คืออะไรครับ ในที่นี้คือคุณพ่อเนาะ เป็นพ่อของใคร เป็นพ่อของแจ็คนะครับ เป็นพ่อของแจ็คเนาะ เขาคือพ่อของแจ็คนะครับ เราแปลจากตรงนี้มาก่อน แล้วก็มาที่อะไรครับ เขาคือพ่อของแจ็คนะครับ เราจะวนมาอย่างนี้ ต่อมาประโยคด้านล่างครับ เขาเขียนว่า that is his plane. That is his plane จะแปลว่าอะไรครับ นั่นคือเครื่องบินของเขานะ ถ้าแปลประโยคทั้งหมดก็คือเขาคือพ่อของแจ็ค และนั่นคืออะไรครับ เครื่องบินของเขาอ่าฉะนั้นคนนี้เป็นพ่อของแจ็คใช่ไหมครับ เขาขี่เครื่องบินด้วย มีเครื่องบินส่วนตัวของตัวเองด้วยเนาะ ลงมาต่อข้างล่างครับ หน้าเดิมหน้าที่ สามสิบแปด อ่า คราวนี้แมวสองตัวนี้เนี่ย มันมาเล่นกันครับ แล้วก็มีกล่องสีเขียวปริศนาอะไรสักอย่างอยู่ข้างในเนาะ แล้วมันก็ถามนะครับ แมวจินเจอร์เลยถามขึ้นมาว่า what is this? What is this? เห็นไหม this จะใช้กับอะไรนะ ที่อะไรครับ อยู่ใกล้ๆกับตัวเรา แล้วเรามือเราเอื้อมถึง เห็นไหมแมวตัวนี้มันอยู่ใกล้ๆกับกล่องสิ่งนี้เลย เลยใช้คำว่า this ครับ จะแปลว่าสิ่งนี้นะ ที่เรามือเราเอื้อมถึงนะครับ มันจะแปลว่าประโยคนี้จะแปลว่านี่คืออะไรนะ What is this? What แปลว่าอะไร is ตรงนี้ครับมี apostrophe s เหมือนกับอันเมื่อกี้เลย แต่คำนี้จะเป็นมาย่อจากคำว่า is เนาะ What is this? นี่คืออะไร คราวนี้ เจ้าแซมครับเลยพูดขึ้นมาว่า it is my box. It is my box จะแปลว่าอะไรครับ มันคือกล่องของฉัน อ่า มันคือกล่องของฉัน เราก็แปลมาอย่างนี้ ต่อมาครับ เรามาดูต่อ คราวนี้พอมันเปิดกล่องขึ้นมาเลยมีตัวตลกเด้งขึ้นมาใช่ไหมครับ เป็นตัวตลกเด้งขึ้นมา คราวนี้มันเลยว่า oh it is your Jack in the box. Oh, it is Jack โอ้ ขออภัยครับ Oh, it is your Jack in the box จะแปลว่าอะไรครับในที่นี้ มันคือแจ็คในกล่อง แจ็คในกล่องนี้เนี่ย teacher หาคำแปลไม่ได้ครับ มันไม่ได้มีคำบัญญัติในภาษาไทยเท่าไหร่ว่าของเล่นชนิดนี้มันเป็นอะไร แต่ที่แน่เวลาเราเปิดของออกมาเนี่ย เปิดกล่องมาจะมีตัวตลกหรือตุ๊กตาเด้งออกมาเนาะเขาเลยใช้คำนี้ครับ เห็นว่าแปลมาก็คือแจ็คในกล่องนี่แหละ มันเป็นของเล่นชนิดหนึ่งนะ โอเค ตามที่ teacher ใส่ในวงเล็บด้านล่างนี้ เผื่อเรางงว่า Jack in the box คืออะไรเนาะ โอเค ประมาณนี้ ต่อมาครับ ขอให้ทุกคนเตรียมเอาสมุดขึ้นมาด้วยครับ เอาสมุดภาษาอังกฤษของ teacher มาด้วย แล้วเราเริ่มเขียนได้เลยเนาะ เอาสมุดขึ้นมา teacher ลืมบอกไว้ตอนต้นคลิปขออภัยด้วยนะ โอเคอ้าวถ้ามุดยังไม่เอาสมุดขึ้นมาก็หยุดคลิปตรงนี้ก่อน แต่ถ้ามุดเอาขึ้นมาแล้วอ่ะเราไปดูกันต่อเลยนะครับ อ่า teacher จะขอนอกเรื่องในจากในหนังสือสักนิดนึงก่อนที่เราจะไปต่อ เราจะเรียนเรื่อง apostrophe s กันครับ อันนี้จะให้จดลงในสมุดของเรานะ ให้จดอ่าตามหน้านี้เลยครับ ตามนี้เลย โอเค เรามาเริ่มกัน apostrophe s จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ มันจะใช้มันจะมี สอง รูปแบบหลัก ๆ ที่เราต้องเรียนรู้นะในตอนนี้ อ่า หัวข้อครับ ใส่หัวข้อตรงข้างบนขึ้นไปเลย จะใส่วันที่หรือไม่ใส่วันที่ก็ได้เนาะว่าเราเขียนงานวันนี้วันที่เท่าไหร่ หรือจะไม่ใส่ก็ได้อ่า teacher ไม่ได้กำหนดนะครับ หลักๆ แล้วก็คือใส่หัวข้อมาตรงนี้ก่อนว่า apostrophe s ตรงนี้ ต่อมาครับมันจะใช้สถานการณ์ใดบ้างไอ้สัญลักษณ์ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้นะครับ มีขีดอะไรสักอย่างแล้วก็มีตัว s อย่างนี้ อ่ะ เริ่มเลย อันแรกก่อนนะครับ apostrophe s เนี่ยจะใช้เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของครับ เมื่อไหร่เรากล่าวถึงที่มันมีชื่อบุคคลคนนั้นครับ อย่างเช่นคนนั้นชื่อออม คนนั้นชื่อป้อม คนนั้นชื่ออะไรก็ว่าไป ชื่อต่อยชื่ออะไรก็ว่าไปครับ แต่เมื่อเราจะกล่าวถึงว่าของสิ่งนี้เป็นของคนนั้น เราจะใช้เติม apostrophe s ตัวนี้เข้ามาต่อท้ายอะไรครับ ชื่อคนนั้นด้วยและตามด้วยสิ่งของ อย่างเช่นครับ ประโยคอันขึ้นมาก่อน อย่างเช่นประโยคตัวอย่างอันแรก ใช้เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของสังเกตสิครับ teacher กำหนดไว้ อันนี้เป็นชื่อ teacher เองเลยเนาะ Pooh's glasses เนาะ Pooh Pooh's glasses teacher ใส่สัญลักษณ์ตัว S สีแดงไว้ด้วยฮะขีดเส้นใต้นี่คือชื่อของ teacher เองเนาะเป็นชื่อของคนนะเป็นชื่อของคนขึ้นมา การใช้ก็คือเราจะกล่าวถึงยังไงครับ ใช้เป็นอะไรครับ เป็นชื่อชื่อเล่นหรือชื่อจริงเนาะเป็นชื่อของบุคคลคนนั้น ตามด้วย apostrophe s แล้วตามด้วยคำนามนะคำนี้ glasses จะแปลว่าแว่นตาเนาะฉะนั้นคำประโยคนี้จะแปลว่าอะไรครับ แว่นตาของภูโอเค ตามนี้ ประโยคต่อมาใช้แบบไหนได้บ้าง อย่างเช่นคนนี้ครับ ชื่อแซมมี่เนาะแซมมี่อ่ะประโยคนี้ก็บอกว่า Sammy's phone แปลว่าอะไรครับ โทรศัพท์ของแซมมี่เนาะจดตามลงไปเลย เป็นตัวอย่างลงไป โอเค จะใช้แบบนี้ สังเกตตรงนี้ ชื่อคน teacher จะใส่เป็นขีดเส้นใต้เนาะนี่เป็นชื่อเฉพาะก็คือชื่อบุคคล แล้วตามด้วย apostrophe s แล้วตามด้วยคำนามที่เป็นสิ่งของนั้นๆนะจะไม่แปลว่าสิ่งของเดียวครับ อาจจะหมายถึงอะไรสักอย่างที่เป็นคำนามเนี่ยจะใส่ต่อท้ายจากตรงนี้จะแปลว่าอะไรครับ โทรศัพท์ของแซมมี่ อันต่อมาลองดูสิ คนนี้คือซาร่าเนาะ Sarah shirt อ้าว อันนี้ตรงนี้ประโยคว่า Sarah shirts จะแปลว่าเสื้อเชิ้ตของซาร่านะ อันต่อมาลำโพงของสตีฟจะพูดภาษาอังกฤษคือ Steve's speaker speaker จะแปลว่าลำโพงเนาะ speaker แปลว่าลำโพง Steve ก็คือชื่อบุคคลเนาะ บุคคลชื่อว่า Steve แล้วก็มี apostrophe s มาตามด้วย speaker แปลว่าลำโพง อ่ะนี่เป็นตัวอย่างเอามาสักสี่ตัวอย่างพอเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของเนาะ apostrophe s จะใช้เนี่ยตามตัวอะไรครับตัว s ที่เป็นสีแดงที่ชื่อใส่กำหนดไว้ ต่อมาเรามาดูอีกรูปแบบหนึ่งครับว่า apostrophe s ใช้แบบไหนได้อีก เพื่อแสดงรูปของการย่อคำว่า is ในที่นี้เอาเป็นเราเรียนรู้เท่านี้ก่อนป .สาม เดี๋ยวมันจะยากไป เอาเป็นว่าเพื่อแสดงอะไรครับ รูปของการย่อของคำว่า is คือยังไงอ่ะอย่างเช่นข้อแรก จากประโยคถามเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ Who is she อ่ะในประโยคตรงข้างต้นตรงนี้ก่อนที่ที่วงไว้เนี่ยครับเลเซอร์วงไว้ตรงนี้คือประโยคที่เราเวลาเราใช้ apostrophe s สัญลักษณ์รอบนี้ที่เชอร์เปลี่ยนเป็นสีเหลืองตรงตัว s นะครับฉะนั้นตรงนี้แปลว่า is คำเต็มมันเนี่ยมันเป็นการย่อของคำว่า is ใช่ไหมคำเต็มมันก็คือ who แล้วก็ตามด้วยคำว่า is ตามด้วยคำว่า she นะแต่ถ้าเป็นรูปย่อคำจากคำว่า is เราเอาตัวอะไรครับ apostrophe s ติดคำว่า who ที่แปลว่าใครนะ she ที่แปลว่าเธอเนาะเธอคนนั้นคือใครนะ ประโยคนี้ ต่อมา is จะใช้ในสถานการณ์ไหนแบบได้อีก อย่างเช่นตรงนี้ครับ อย่างเช่นถ้าเราจะพูดว่ามันคือแมวของฉัน ในภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า it's my cat ก็คืออะไรครับ ย่อคำว่า is เข้าไปไปติดคำว่า is คำว่า it นะเอาคำว่า is ไปติดคำว่า it กลายเป็น it's my cat ประโยคเต็มก็คือ it is my cat เนาะจะเป็นแบบนี้ครับ ความต่างของมันที่เชื่อแยกเป็นสีสีชัดเจน apostrophe s แบบนี้ใช้เป็นรูปของ is apostrophe s แบบนี้แสดงความเป็นเจ้าของใช้ในอะไรครับ ของตัวสีแดงนะ สีเหลือง ต่อมา เรามาดูตรงนี้ต่อครับ He is student He is student จะแปลว่าอะไรครับ เขาเป็นนักเรียน เราเป็นนักเรียนใช่ไหม บุคคลคนนั้นน่ะเป็นนักเรียน คำเต็มมันก็คือ he แล้วตามด้วยคำว่า is ตามด้วยคำว่า student เนาะอ่ะประโยคสุดท้ายของคลิปนี้ปึ๊บขึ้นมา อย่างเช่นเราจะบอกว่านั่นคือกุญแจของเขา ประโยคภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำนี้ครับ That's his key. That is his key นั่นแหละครับ ถ้าแปลออกมาแบบขยายความมาให้มันชัดเจนเนาะก็จะคือ that is his key นั่นคือกุญแจของเขา โอเค ในคาบนี้ในชั่วโมงนี้ก็เพียงพอเท่านี้ครับว่าเราเรียนตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว ถ้าสมมุติในชั่วโมงหน้าหรือมีโอกาสได้ทำคลิปวิดีโอหน้าที่จะสอนในหน้าต่อไปนะครับ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค ขอจบคลิปเรียงเพียงลงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ